หนูจะแกล้งปลอมตัวไปบอกเพื่อนๆหนูจะไม่บอกว่าหนูกลับมาแล้ว
พี่จะตามหนูโดนเปิดคาแล้วเนี่ยพี่จะไม่ช่วยหนูเลยเหรอ
อายุนะบอกว่าหนูโดนเปิดคาแล้วแล้วเขาหนีไปแล้วหนูเห็นพอดีว่าคนในแก๊งพี่มารับคนนั้นเรื่องใหญ่และอาเทนาวีเอซาเวียมึงกับกูโดนไล่ออกแก๊งแน่ขนาดนั้น
หนูกลับมาแล้วครับคนดู หนูกลับมาแล้วคนดูจะไปแกล้งบ้านบังหนูจะแกล้งปลอมตัวไปบอกเพื่อนๆหนูจะไม่บอกว่าหนูกลับมาแล้ว หนูอยากรู้ว่าเพื่อนๆเขาจะรู้ไหมว่าคือหนูตอนนี้อาการก็น่าจะใกล้หาย 100% แล้วเนี่ย คิดว่านะ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าหนูจะกลับมาด้วยแต่ว่าถ้าหนูนรถคันนี้ไปเขารู้แน่เลย อย่างนั้นเดี๋ยวเรานรถไปเก็บแดนเขียวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมีรถอันนี้อยู่นะรถนี้ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราต้องออกตามหาพวก เราก็ออกตามหาพวกบ้านบางแล้วเดี๋ยวแกล้งไปต่อเดิมเดี๋ยวดูว่ามันจะโมโหเปล่า คือวันสองวันแรกไม่ได้ไปหาหมอคิดว่าเดี๋ยวนอนพักกินยาเดี๋ยวก็หายแต่ทีเนี้ยอาการมันแปลกๆแบบว่าคือไข้มันไม่ลดนะปกติถ้าเป็นไข้ธรรมดากินยาพารามันก็ต้องไข้ลดใช่ไหมนะอันนี้วัดไข้แม่งก็ไข้ไม่ลดสักทีนะแล้วอาการเจ็บคอแม่งก็แบบเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นจนโคตรเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วต้องไปโรงพยาบาลแต่เอาจริงนะหนูตรวจนั่นอยู่ที่บ้านนะโควิดก็ไม่เจอนะก้นคืนเดียวตลอดแต่พอไปโรงพยาบาลเขาตรวจแบบละเอียดก็เจอว่าเป็นโควิดกูก็งง เดี๋ยวแกล้งไปเดือนคนในแดนดีกว่าไม่พ้นเรื่องบอกว่ากูว่าใช่ว่ะ คนชุดดำๆหมวกขาวว่าใช่ป่าวะไม่พ้นเรื่องคงเหงาแน่เลยแต่ก็ยังมือบ้านบางอยู่นี่นา ขาดหนูไปคนนึงก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โป้เหรอ น่าจะยังไม่มานะ
แกล้งกดตัง
ยักยอกอะไรนะ
เขาบอกว่ายักยอกเข้าตัวเอง
ไม่พ้นดึงไม่พ้นดึง ไม่พ้นดึง จำน้องไม่ได้เลยเหรอ ถามจริงจำหนูไม่ได้เลยเหรอปกติพี่ต้องจำหนูได้นะ เอาดิ พี่นานึกนอนนึกว่า แล้วนั่นก็พี่เจนนึกว่า เตรียมกล่องของขวัญนึกว่า
ครับไม่ใช่บังครับขอร้อง คุยทีละคนครับไม่เรียกบังนะ
ฮัลโหลคุณมาส่งของให้ใครคะ
สรุปคุณเจนมีหวานใจยัง
คุณมาส่งของให้ใครคะ
ลองถามคนนี้ไหม
ขออนุญาตเช็คพัสดุนะคะรู้สึกว่าของที่หนูสั่งไปไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ ส่งผิดคนค่ะ อ้าว อยากมีเรื่องหรือเปล่าล่ะ อยากมีเรื่องเหรอ ถามว่าอยากมีเรื่องเหรอ ถามว่าคือใครอ่ะ ตอบมาสิถามว่าคือใครก็ตอบมาสิทำไมไม่พูดฮะ เอ้ยเจ็บ เธอกล้าดียังไงมาตบหน้าฉัน ฉันถามอ่ะ ฉันถาม มาตบหน้าฉันทำไมฮะ อี มากอดทำไม
มือบุญดึงไปไหนแล้ววะ ไอ้มือบุญดึงไปไหนแล้ววะ มือบุญดึงกูไปไหน
ฉันถามว่าเธอคือใคร ตอบฉันมานะ ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ โอเค
ทำไมกูต้องมาทำในแบบนี้ด้วย
เธอคือใครฉันถามเธอนะ
เนี่ยมันดังกลางมือบนนึง
ใครอ่ะใครคะคุณเป็นใครแม่หนูน้อยผมเปีย
น้องคิดถึงเพื่อนเจนคิดถึงเพื่อนอานุนู
ทำไมเจนไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอ่ะทำไมเขาไม่พูดอ่ะเราต้องทำไงให้เขาพูดหรือมันมีอะไรติดคอเขาอยู่
ต้องต่อยหน้าเขา
ต่อยหน้าเขาเหรอ
นี่น่ะ โอ้เขากำลังจะสลบ
โอ้ย เขากำลังจะสลบเขาสลบไปแล้วเหรอ
อ๋อเขาฟื้นมาละ
เดี๋ยวค่อยเฉลยพร้อมกันดีกว่า
ปึ๊บ
ไอ้ไม่จริง ไอ้ไม่จริง
บางทีเขาอาจจะมีปัญหาแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับความจำเราต้องทำให้เขาสลบแล้วเผื่อเขาตื่นมาแบบเขาอาจจะกระทบกระเทือนทางด้านสมอง
ไม่นะ แล้วทำไมเรียกตีกู
แล้วก็ชุบไงเราก็ต้องชุบเขาอีกทีเดี๋ยวเผื่อเขาจำได้
ไอ้ไม่จริงที่กูไม่ตั้งตัวเลยกูกำลังคิดอยู่ว่ามีคนดึงอยู่ไหนน้ำตีกูตายมันเอากูสักบาท
ตื่นแล้วจำได้หรือยังคะ
มือเจ
คุณโอเค
น
อ้าว น้องเฟย์เหรอ
ฮัลโหล
คุณคือใคร
ไม่เจนอย่าบอกใครนะหนูปลอมตัวอยู่
แล้วทำไมน้องเฟย์ถึงปลอมตัวเป็นแบบนี้พี่เจนก็ไม่รู้ตีหัวแตกไปแล้วอ่ะ
หนู
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเพราะหนูกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะแต่ว่า
โอ้โอนะคะโอ้โอนะ
มือเจนตีหัวหนูแตกก่อนแผลเลยแตกด้วย
โอ้โอนะคะก็พี่เจนไม่รู้ว่าเป็นน้องเฟย์อ่ะ พี่เจนก็นึกว่าเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ไม่ยอมพูดนึกว่าเขาความจำเสื่อมเจนก็เลยช่วยฟื้นฟูความจำให้เท่านั้นเองอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องแกล้งพี่พุนดึงเราก็แกล้งคนอื่นต่อเราเคลียร์ไม่
ได้
เราเริ่มเลยดีกว่าว่ะว่ากูแกล้งขับรถชนดีกว่า
โอ๊ย
นะเดี๋ยวเจนขอไปบอกเพื่อนแป๊บนึงได้ไหมว่าเป็นคุณพุดดิ้งคะ
ว่าไง
เจนมีงานแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเจนขอไปทำงานก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ
อ่ะแล้วคนนี้ใครคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เจน
เอาคุณพุดดิ้งไปพาใครมาคะแล้วคุณไปผลักคุณพุดดิ้งทำไมอ่ะ
ไม่ได้พาใครมาครับผม
คุณไปผลักเขาทำไม เอ้าดูดิ
สัตว์นรกที่ไหนก็ไม่รู้ครับเลือนมาก
จัดการเลยค่ะคุณพุดดิ้งใครครับเนี่ยมาทำทำไมอ่ะทำไมนิสัยแบบนี้นิสัยไม่ดีเลย
พี่เจนเอาเลยครับพี่เจนพี่เจนเอาเลยครับพี่เจน
พุดดิ้งจัดการไปก่อนนะเดี๋ยวเจนไปกดตังค์ก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยดูมานะดูมา ไอ้เขาจะดูว่ามันเป็นหนุ่มหนูว่าหนูต้องเฉลยนะหนูแล้วขับรถไปไหนวะ
โห
ยังจะวนกูอีกเนอะไอ้ไปวนนึงเขาจำหนูไม่ได้หรอวะ ถามจริง
ครับผม
จอดรถหน่อยครับ
มีอะไรช่วยไหมครับ
จอดรถลงมาครับจอดรถลงมาเลย
โอ้ยทำไมอะคุณตำรวจ
ปล้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ครับ
ปล้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่คืออะไรครับผม
เจ้าหน้าที่เห็นว่าจกศพ
ฮะ
คุกเข่าลงไปคุกเข่าลงไปถ้าเกิดมอบคุกเข่าลงไปครับ
เพื่อนหนูเองครับคุณตำรวจคนเนี้ย
เอาแล้วกูไปกด
คุกเข่าลง
เฉยเลย
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวคุกเข่าลงไปเลยครับจะได้ไม่ต้องตีให้
จับเลยก็ได้ครับ
คุกเข่าเลยครับคุกเข่า
ขี้เกียจคุกครับจับเลยได้ปะ
มันต้องคุกเข่าครับ
งานจับไปบนเดียว เอ้ย ไม่บนเดียว คุณตำรวจ
ไม่ผิดกฎหมายนะ
นั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ เฮ้ย ไม่บนเดียว หนูกะว่าจะมาสมัครมือสักหน่อย
ตำรวจมันสบายดีอ่ะ
พี่บนดิ้งขึ้นไปบนเสานะเปล่าจะไปแกล้งเพื่อนไปแกล้งอยู่นะตัว
ไอ้ยูนะมันกำลังมานี่ว่ะ
อยู่แน่เหลืองแน่เหลือง แล้วเมื่อกี้เพิ่งดิ้งทำแรงอยู่
อะไรนะ
ทำอะไรอยู่เมื่อกี้
พี่ว่างมากพี่บอกเลย
เหงาหรือเปล่าหนูไม่อยู่
เหงาเฟยไม่อยู่อ่ะพี่โคตรเหงาเลยรู้ปะ
หนูกลับมาแล้ว
มันแบบไม่มีแบบว่าไม่มีเพื่อนเลยไม่มีแบบเพื่อนรู้ใจอยู่เลยมีแค่เกลยูนะพี่เจนอ่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงเนี้ยบ้านเราแบบว่าติดหนุ่มกันหมดเลย
มีคู่กันหมดเลยเหรอ
ไม่เอาสักบาท
เฮ้ยพี่เสือเขาอยู่ด้วยนะ
เพื่อนเธอชื่ออะไรอ่ะโอ๊ยทำไมเธอถึงไม่พูดอ่ะยูนะสองคนนี้อีกแล้วเขาเป็นคนใบ้ไม่พูดอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้เขาคือใครไม่รู้สองคนเนี้ย
อ้าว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 
มันถือมีด
พี่จะตามหนูโดนเปิดคาแลนด์นี่พี่จะไม่ช่วยหนูเลยเหรอ
แล้วก็ตาย โอ้น่าสงสารนะ อย่าตีกันเลยนะ
ไอ้ดอกบ้านเฮียแหละไอ้เฮีย
ไอ้เดี๋ยวบ้า แล้วพี่โต
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย ไอ้เฟย์ มันเละได้ไงวะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ ผมอ่ะ
ทำไมหัวกูเป็นแบบ
ไอ้ยูนะบอกว่า แล้วเขาหนีหนูโดนเปิดคาแล้วเขาหนีไปแล้วหนูเห็นพอดีว่าคนในแก๊งพี่มารับคนนั้นเรื่องใหญ่แหละทำไมไม่ตอบเรื่องใหญ่แหละอาเทนาวีเอซาเวียมันบอกเนี้ย
นั่งจืดบ้าเนี่ย
มึงกับกูโดนไล่ออกแก๊งแน่ขนาดนั้น
ไม่หนูไม่ถือหนูไม่เกี่ยว ไม่รู้เรื่องเป็นคนทำทั้งหมด
ไอ้พี่
เนื้อ